หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแสบสุขุสุขุนะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ
กับน้องลุคกี้
กับเราลุคกี้
กับ
กับเชนโซ้ย
<laughs> ชาแนล
ชาแนล
เอ้า มื้อนี้ลุคกี้ได้หยังมากินครับ บอกท่านผู้ชมนะ
กี้ได้
ขา
ขาหมูเยอรมันนะครับ
นี่ เห็นบ่
วันนี้ฟ้าร้องนะครับ
<laughs>
ฝนกำลังจะตก
มากับผักเยอะๆ น้ำจิ้มรสเด็ด เผ็ดเปรี้ยวหวาน <laughs> น้ำจิ้มตำมือครับพี่น้อง มาครับ แซ่บๆ นำน้องลุคกี้นะครับ นี่ครับ ขาหมูครับพี่น้อง น้องลุคกี้เพิ่นอยากเลยจัดให้นะครับ อ่ะ เอาเลยลูก กินเลย เอาข้าวเหนียวไหม ข้าวเหนียวด้วย อ่ะ
เม็ด
โอเค กินเลย เบิ่งครับ ตำถั่วนะครับ พี่น้อง จานหนึ่ง บ่มีหม่องว่างครับ เอาไว้พี้ละครับ <laughs> ส้มงัวก็มีเนี่ย ห่อหนึ่ง กินเลยลูก กินไม่ทันพ่อนะ พ่อใส่คำใหญ่ๆ เนี่ย แซ่บๆ เอาคำเล็กๆ ก็ได้ กระดูกครับ รสชาติเป็นไง นัวไหม อร่อยไหม
อร่อย
กินคำเล็กๆ เดี๋ยวมันติดคอ
วันนี้ไม่มีพริกนะครับ
นี่ครับ ฝนจะตกแล้วครับพี่น้อง ลุคกี้เพิ่งเลิกเรียนใช่ไหมลูก
ครับ
ทอดกรอบๆแล้วเอาไปนึ่งนะครับพี่น้อง ทอดให้หนังกรอบๆแล้วเอาไปนึ่งอีกทีนึง โอ้แซ่บ <laughs> ใส่กับน้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยวหวานเนี่ยครับ
ดูมันแข็งขนาดไหนครับ แตงกวาเนี่ย แข็งจนไม่หักเลยครับ
ชิ้นเล็กๆมันต้องกินชิ้นใหญ่
กินเยอะไม่เป็นไร
อร่อยไหมครับ
นั่นไง ไม่เอา
นี่ อ่ะ ชิ้นเล็กๆ
ที่ไปเอาข้าวเหนียว
แซ่บครับพี่น้อง
แบบไม่ได้หรอก เท
มากินอีก
อันนี้แก้วใหม่นะครับ แก้วใหม่แต่ผมไม่ได้ใช้นาน เอาขวดเลย รถให้มันโตหน่อย รถโตแล้ว โอเคกิน นี่กินหมดเลย แม่ยืมเรียกกี้ก่อน
ลูกทำอะไรกัน
กินครับ
เรียกแม่มากินด้วยแล้ว
หันมาไม่เจอพ่อกับลูก
เรียกแม่มากินขาหมู
มากินแล้วครับ เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวกี้ถือช่วย
อะไรอะลูกโอ๊ย
มา
แม่นี่คืออะไรอ่ะ
เส้นขนมจีนครับ
พี่ขอกินได้ไหม
ได้ครับ
วางไว้ตรงไหนอ่ะ
วางไว้นั่นเลยลูก ลองกินสิ
มาครับมาเพ่
โห ไหนให้แม่นั่งด้วยหน่อย
ไม่นั่งตรงนี้นั่งหลัง
สวัสดีค่ะ
แม่น้องโลกี้มาแล้วครับ
ไหนแม่นั่งด้วย นั่งลงดีๆ โอ้ เส้นขนมจีน เส้นยาวเลย
กินหลายๆคนตอนยังแซ่บ
บ่แม่นพ่อกับลูกเพิ่นหลีไปทางใด
ลูกกี้ก็กินน้อยหน่อย <laughs> กินเป็นคนกินข้าวบ่หลายครับ
ไปกิน
กินนิดเดียวก็อิ่ม อยากอยู่หันกินบ่หลาย <laughs> มีแต่พอกินแท่นเบิดแม่ก็กินบ่ค่อยหลายครับพี่น้อง
แม่จะกินแค่นี้ อยากกินตำบักถั่ว
แม่ถ้ามียาเยอะมาอีกก็เป็น5 คน
ก็ขยั
4 คนไม่ใช่เหรอ
บไป
ถ้ามีพี่ตักกับย่าโยมกับ
เอาลงล่าง
เบิ่งดู
พี่เดติกับป้าก็เป็น7 คนแล้วมั้ง
ฟังไม่ออก
เอามาครับแบบบ้านๆรถครับมื้อเนี่ย มาเป็นครอบครัวคือเก่าแหละครับพี่น้อง นี่
ทิชชู่ลูกกี้ได้เอามาไหมลูก ลูกกี้ได้เอาทิชชู่มาไหม
ไม่ แม่ก็อยากกินเปลืองสิ
ดึงเอาชิ้นน้อยๆจังบ่ติดคอ
ใครกัด
พี่
สมงัว
นี่ครับ นี่คอหมูย่าง
กระดูก
ขาหมูย่างนะครับนี่ นี่
กระดูกนั่นน่ะ
นี่ไง
มีเนื้ออยู่เหรอครับ อ่ะ
ยาวเลยมันไปติดกันน่ะ ว้าว แม่นี่มันคืออะไรนะครับ
ขนมจีน
ขนมจีนใส่ไม่ใส่อะไรหรอกแล้วทำยังไงเนี่ย
กินดีๆอ่ะ
ให้มันเป็นแบบนี้นิ่มๆอ่ะ มามีดูกลุ่มช้ำสิมันอยากกินอ่ะ
อร่อยไหมลูกกี้ แซ่บบ่
ลองไหม
ขุมทรัพย์
เดี๋ยวแล้วลูกกี้ฝนสิมาแล้วลูก ฟังเสียงฟ้าฮ้อง
ได้กินได้กินไหม ยายายา
ก็อย่าโยนใส่ตรงนี้สิลูก
มันสิกัดเด้อ
โอ้ยเส้นยาวแท้ FC เพิ่นแนะนำมาว่าให้ลองเอาเส้นข้าวปุ้นแห้ง อันนี้เส้นข้าวปุ้นแห้งเด้เนี่ย ลองเฮ็ดเบิ่ง
เอามาลวก
ใช่ลูก
มันจะบ่ขาดมันบ่
แม่นเส้นมันยาว
นี่นะครับ
ฝนมาแล้ว
ขุมทรัพย์มองดูลุกกี้กิน เดี๋ยวมาลูก
บรรยากาศอยู่ทงอยู่ทาคือเก่าครับ อีสานบ้านๆครับพี่น้องข้างเตาถ่านโพนขามนี่แหละครับ
อ้าว
ฝนมาแล้ว <laughs> ไป กินต่อได้บ้าน เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ก็แซ่บคักอีหลีครับ แซ่บคักคือเก่านะครับพี่น้อง กินกับครอบครัวมากันสามคน
ฝากก่อนแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์น้องลุคกี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย